นั่งรถไฟไปเที่ยวสัตหีบ1 วัน ไป
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน
ไปเที่ยวที่หาดนางลำ
โดยวิธีการ
ขึ้นรถไฟ
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไป หาดนางรำสัตหีบนะครับ เดี๋ยว เช้าอยู่เลย ง่วงมากดูตา เดี๋ยวขึ้นรถก่อน
ไปหาของกินที่ตลาดเช้า กินไหม เอาอะไร ไป
มาหาหน้าตัวเอง
วันนี้เราจะขึ้นรถไฟไปเที่ยวที่สัตหีบกัน ปลายทางก็คือ หาดนางลำนั่นเอง เราจะขึ้นรถไฟที่ศรีราชา ไปสถานีจุกเสม็ด โดยขบวนรถเร็วที่ 998 ค่าตั๋วประมาณ 90 บาท
ต่อคนเหรอ
ใช่ ต่อคน รถไฟรอบประมาณ 8 โมง ในตารางบอกว่า 8:55 แต่เราต้องไปก่อนเผื่อรถไฟมาถึงก่อน
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้เป็นเวลา
7 โมง
7:12 นาที เช้ามาก
ง่วง
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหม โอ้ยหนูนี่ง่วงง่วงอยู่นะ ง่วงนอนมาก เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย ตื่นเต้นที่จะขึ้นรถไฟ ไปเที่ยว
ครั้งแรกปะ
ไม่ใช่ครั้งแรกแต่เป็นครั้งแรกที่จะไปขบวนนี้สายนี้ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดเป็นสายท่องเที่ยวสายใหม่
เป็น รถไฟ
รถไฟ
สายสุดท้ายของภาคตะวันออก
จากบ้านเราเดินทางไปสถานีรถไฟชุมทางศรีราชา ไม่ไกล ประมาณ 15 นาที อาจจะถึงเร็วมากๆ เราต้องขึ้นรถไฟประมาณ 8:50 แต่เราจะไปถึงประมาณ 7:30 ก็ดีเหมือนกันจะได้มีเวลากินข้าว ก่อนออกเดินทาง ที่เราจะไปวันนี้ ว้าว ไม่ได้ขี่รถไฟมานานมากแล้ว โอ้น่ารักนะ บ๊ายบายไว้เจอกัน อีก1 ชั่วโมงครึ่ง ถึงแล้ว
ยังไงที่จอดรถใช่ปะ
ใช่
จอดได้
หาที่จอดรถกันก่อน
โอเค
ถึงแล้ว
ไป ถึงแล้วครับ โอ้อากาศดีมากวันนี้ เหมาะแก่การท่องเที่ยว เก็บของ
เก็บของสัมภาระ
วันนี้ของมาเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
มีเสื้อผ้ากี่ตัว
มีชุดว่ายน้ำชุดหนึ่งเผื่อเล่นน้ำทะเล เพราะว่าเราจะมีเวลาตั้ง3 ชั่วโมง ถึงแล้วสถานีรถไฟชุมทางศรีราชา
ถึงแล้วก็ถึงทีเดียว
<laughs>
เราจะได้ออกโอ้ ลืมของแล้วลืมของอีก ได้อยู่
ได้คือแว่น
แว่นตาเยอะมาก
เสียงอะไร
เสียงน้ำโอเค ซื้อตั๋วรถไฟกัน ซื้อตั๋วรถไฟตรงไหนครับ อ๋อตรงนี้เลยอ๋อครับ
เปิดแล้วครับผม
ครับ
ซื้อตั๋วหน่อยค่ะ ซื้อตั๋วค่ะ
ไปไหนครับ
ไปจุกเสม็ด
ไปรถแอร์ครับ
รถรอบเร็วสุดกี่โมงคะ
มี8:40กับรอบ10:12
เอา8:40ค่ะ
รอสักครู่นะครับ
เดี๋ยวขึ้นรถแอร์
มี
รอบเร็วสุด
เหรอมีรถแอร์เหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย
นี่มาดู นี่เราจะเดินทางจากชุมทางศรีราชารอบ8:55จะไปถึงจุกเสม็ด
ตั๋วคนละกี่บาทครับ
ไปอย่างเดียวเหรอครับ
ครับ
สองที่นะ
ค่ะ ขากลับซื้อที่นู่นใช่ไหม
ได้ครับได้ ขอมีบัตรประชาชน
นี่
ใช้กี่คนคะ
สองคนแล้วก็ได้ครับ
หยุดเลย
อ๋อไม่เอาเลข ID ก็ได้13หลักก็ได้
ได้ค่ะ
อ๋อ สถานีสุดท้ายไหมครับถึงจุกเสม็ด
ที่จุกเสม็ดใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะสิ่งสุดท้ายครับ
อ๋อครับอ๋อครับ ไม่ถึงแค่นี้นะครับ
อีกท่านหนึ่งครับ เดี๋ยวจะมาถึงศรีราชาตอน8:55นะครับ
ผมฝากรถไว้นี่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องวันนี้ก็ล็อกได้เลยครับ
โอเคครับ
เพราะมันถึงนู่นตอน10:10อะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดบัตรหายพี่ถ่ายนี่ไหมกันนะ
ถ่ายรูปไว้ก่อน
ได้
สแกนไว้ก่อนก็ได้หรือว่าถ่ายนี่ก่อนก็ได้เพื่อหาย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
นี่ได้มาแล้ว ตั๋วรถไฟคนละ50 บาท <laughs> ถูกมาก หาที่นั่ง
หาที่นั่งรอ แดดนะ ไปเดินไปดูกัน
นี่
ไปถ่ายรูปเล่นกันปะ
ถูกมากคนละ50 บาท ไปกลับทั้งหมด คนละ100 บาท มีเวลา5 ชั่วโมงได้เที่ยวอยู่
โอ้เจอป้ายแล้ว นี่เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับป้ายกัน
เย้ ไปเที่ยว1 วัน
โอ้หมา
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง กินข้าวก่อน ข้าวเหนียวหมูปิ้งเราซื้อมาจากตลาดเช้า แถวแถวบ้านเรา อร่อย
รอรถไฟมาอีกประมาณ 40 นาทีกินข้าวรอ ตัวไหน ตัวนี้ก็ได้เหรอครับ
เอาพ่อไปข้างหน้าคันที่หนึ่ง
อันนี้ก็ได้ครับว่า
ใช่ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราขึ้นรถไฟแล้วทุกคนเป็นรถไฟตู้แอร์
เย็นสบายมาก เย็นสบายมากตื่นเต้นไหม
มา ตื่นเต้นสิครั้งแรกในการนั่งรถไฟสายนี้ อีกชั่วโมงนิดๆก็จะถึง มีพัทยาแล้ว ถึงสถานีพัทยาแล้ว ไปกันต่อ ตอนนี้ถึงสถานีวัดยาน เหลืออีก3สถานีก็จะถึงจุกเสม็ดแล้ว นี่มีคนแอบนอน
ยังไม่ได้นอน ครับ
อันนี้ไปกลับเหรอคะ
ใช่ครับไปกลับครับ
กลับตอนไหนคะ
จะกลับรถเที่ยวไหนอะครับ
บ่าย 3
บ่าย 3:30ก็รถจะออกจากหาดประมาณบ่าย 2:45นะครับ
มาทันรถไฟใช่ไหมครับ
มาทันครับเขามีรถรับส่งนะฮะอันนี้คือค่าตั๋วรถไปกลับนะครับ
โอเค
ครับผม
โอเค
ถ้าจะออกนอกพื้นที่จะเป็นรถแท็กซี่นะครับเป็นรถเหมานะฮะ
ครับ
รถจะจอดตรงไหนคะ
เดี๋ยวเขาแจ้งเองครับรถจะขึ้นลงที่เดียวนะครับ
นี่ดีจัง มีรถไปกลับด้วยคนละ40 บาทเอง ไปมีเรือจากกีหวง แล้วก็หาดนางรำนางรอง
อ๋อไปเลยไปเรือจากกีด้วยเหรอ
ใช่
โอเค
ไปที่ไหนบ้างคะ
มีเรือกับทะเล
เอาเรือกับทะเล
มันก็ไปสองที่แหละกลับกี่โมงต้องถามก่อน
รอบบ่าย 3
เอาไปสามไปเรือก่อนใช่ไหมเอาไปเรือก่อนขึ้นตรงนี้
โอเค อ๋อมีให้เลือกเหรอครับ
ไม่เดี๋ยวจะพาไปสองที่ไง
อ๋อ
สมมุติว่าให้เที่ยวเรือ1 ชั่วโมง เรือก็จะไปรับจากเรือไปหาดอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วตอนกลับจากหาดก็คันอื่น
โอเค รถจะไปรอรับที่นั่นไม่ต้องห่วง
อ๋อ
ขึ้นรอได้เลยครับ
โอเคครับ
ครับผม
รอบ3 โมงครึ่งเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหมือนกัน
อันนี้
มีเพื่อนแล้ว
3:30นะ
กลับที่ไหนคะ
กลับฉะเชิงเทราค่ะ
ไปเรือ
โอ้
อ๋อ
ให้ไปเที่ยวกันด้วย
ผมขึ้นมาจากศรีราชานี่เองครับ
อันนี้ตั้งใจมาเที่ยวเลย
ทะเลเนี่ยรถจะไป
มาคนเดียว
ที่
มาคนเดียวด้วย
จอดรถ
โอ้โห
บ่ายสอง
เฟี้ยวมากมาคนเดียว
ไม่เคยมาลองดู
เราก็จะมา
พวกหนูก็ยังไม่เคยมาค่ะ
แล้วจะรถ
เพิ่งเปิดไง ดีอ่ะ ได้ไปเที่ยวตั้งสองที่ โดยไม่ต้อง
เสียตังค์เพิ่ม
เรียกบัสเลย ใช่
นี่ครับสถานีจุกเสม็ดตอนนี้เป็นสถานีเปิดใหม่ สามารถนั่งรถไฟจากกรุงเทพมาได้เลย สวยมากโอ้
เรามาแล้วอ่ะ อยากแช่น้ำมากไง นั่งกระถึงเดียวก็ถึงแล้ว
เดี๋ยวมากันเดิน ไม่ต้องแบกไป
ปะ อ๋อ นี่ไง นี่มีคาเฟ่ด้วย
อเมซอนไม่ใช่
ลองคาเฟ่ ลองคาเฟ่ปะ ต้องซื้อตั๋วเข้าไหม ปะนี่ไงทางเข้า
เออจากจีนไม่แน่ใจ อ๋อโอเคไป go
ว้าวตะเบะตะเบะ
ไปเอาหมวกไปเอาหมวกไปเอาหมวก
โอ้เรือใหญ่มาก
ไปยัง ต้องไปทางไหนนู่นอ่ะ นู่นทางเข้าอยู่
ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกัน ว่าดูเวลาด้วยนะ 11 โมงเราจะขึ้นรถไปที่หาด โอ้ใหญ่มาก
สวยกันสักหนึ่งภาพครับแมสมีหรือยังครับแมสใครไม่มีกันร้านนี้
อ๋อ ต้องใส่แมส ต้องสวมแมสทุกคน เพราะว่าในนั้นมันแออัดคนเยอะป้องกัน
รู้สึกห่างหายกับแมสมานานมาก
ตรงนี้สวยนะ
สวยอยู่ที่มุมนี้เลยนะครับ
นี่เขาเข้ามา
ใส่แมสทำไม
ไป
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกัน
ทางเข้า
ทางเข้าทางนี้
พี่ครับเดี๋ยวพี่ติดต่อด้านหน้าหรือยังครับ ติดต่อแสดงบัตรด้านหน้าก่อนครับ
อ๋อครับ โอ้
นี่คือลานจอดเครื่องบินดู สวยมาก นู่น วิวสวย ตามกัปตันเรือมา ดูเรือเสร็จแล้ว ร้อนมาก เดี๋ยวไปหาน้ำกิ นี่มีคาเฟ่ด้วย ค่ะ เอาคาปูเย็นหวานน้อยค่ะ ก็ โกโก้นมสดหวานน้อยค่ะ
เอากล้องมา
เดี๋ยวนั่งรอรถประมาณ 11 โมงเราจะไปขึ้นรถกัน ไปหาดนางรำ ดีจริงเลยมีรถ ใครที่ไม่มีรถส่วนตัวก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะ เพราะว่าเพื่อนร่วมทางของเราในรถสองแถวอ่ะ มาจากกรุงเทพมาจากฉะเชิงเทราคือ มาจากสารทิศเลย เพื่อจะมาลองเที่ยวที่นี่ สวยมาก
มาแล้ว
มาที่หาดนางรำมากับยีราฟสีว่ามันมากเลย
อ๋อ นี่มียักษ์ด้วยยักษ์
เฮ้ยนก
ไหน นี่เป
นอนนะไปหาที่กันก่อน
ไป เอ้ย
สนุกไหม
สนุก
เดี๋ยวไปเปลี่ยน ปวดเยี่ยว
เอาชุดอะไรมา
ชุดว่ายน้ำ
แบบไหน
แบบยาว เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อน
กำลังเลือกที่กันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนดี โอ้สวย
แต่หาดตรงนี้ก็สวยกว่านะจริงๆแต่ว่าตรงนี้ที่จะเยอะกว่า นี่เราได้ที่นั่งแล้วติดหาดเลย เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ก่อน
มาที่นี่ต้องเอาเก้าอี้มาด้วยถ้าไม่มีก็มีให้เช่าเดี๋ยวไปหาที่เช่ากัน เดี๋ยวพี่ถามเอง
โอเค เปเท่าไหร่คะ
150 บาทครับพี่กับประชาชนหนึ่งใบครับ
เอาไหม เอาหนึ่งค่ะ
ฮะ
ที่ตัวแรกพี่
เอาด้วยเหรอ
เอาหนึ่งมันอยู่ได้ เอาหนึ่งก็ได้แล้วก็เอาเก้าอี้หนึ่งเก้าอี้เท่าไหร่ครับ
ตัว40 บาทจ้ะ
อ๋อ
โอเคไหม
พี่เอาเก้าอี้ก็ได้
ตัวแล้วพี่แบบบัตรประชาชนหนึ่งใบครับ
หาบัตรกัน
เด็กๆนอน นอนเลยน่าอยู่กับแม่ตรงเนี้ย
บัตรไม่มี
เดี๋ยวพ่อมารับบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ก็ได้ จะเห่าเขาทำไมอ่ะไม่เอาไม่เอา
ตรงไหนนะ
ตรง
โอ้โอ
นี่หรอ
ใช่
ไอ้ฝรั่ง
ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ได้ไหมคะ
มันร้อนตอนบ่ายๆนะครับพี่
อ๋อ เราอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยย้ายเอาก็ได้ ปังเลย
ยืดเลย
<laughs> อยากนอนดูทะเล พ่อหันลายนี้ นี่พ่อต้องถ่ายฝั่งนี้ ให้ว่าชิวความชิวแค่ไหน
เฮ้ยระวังหลับนะ
ชิวมากดู
โอ้มีบานาน่าโบ๊ท นี่เปลี่ยนชุดมาแล้ว
เยอะมาก เป็นไฟเธอมีแต่ทหารขาย
เหรอ
ใช่ มีแต่ทหารขายของ ทหารแบบมีทั้งเกษียณแล้วก็ยังวัยรุ่นอยู่ ทหารแซว
แล้วว่า
น้องไม่ไปโรงเรียนเหรอ ดูได้เยอะนะ59 บาท
โอ้สบายมาก นอนชิลมาก ได้ไปคนเดียวด้วย
ชิลมาก จะหลับจริงๆ น้ำใสมาก ว้าว <laughs> คนปลา <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เที่ยงตรง ถึงจะเห็นแดดแบบนี้แต่ไม่ค่อยร้อนนะทะเลหน้าหนาว <laughs> ไม่เอาลึกแล้ว หาไม่ถึง พอแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อนแล้วมานอน
สนุกไหม
สนุกมาก เดี๋ยวเรามาอาบน้ำแล้วก็ไปนั่งชิลๆของีบสัก1 ชั่วโมง
อาบน้ำ
อ่ะ10 บาท อาบน้ำเสร็จแล้ว อาบแบบ
อาบแบบไม่มีสบู่
ใช่เดี๋ยวไปอาบดีๆที่บ้าน
ที่บ้าน
ไป นอนพักผ่อนได้
โอ้เย็นสบาย
โอ้ยเย็นสบายมาก อุ้ยดูมีกิจกรรมด้วย นะ ให้กับเด็กๆหนูๆวันนี้วันอาทิตย์คนก็ค่อนข้างจะแน่นนิดนึง
มีคนมา ใกล้ๆกัน
ตอนนี้เราก็ย้ายที่แล้ว
เมื่อกี้แดดไล่
เมื่อกี้แดดไล่เรา
แต่ตรงนี้ก็ชิลดีนะ
งีบสัก ครึ่งชั่วโมง ก่อนกลับบ้าน <laughs> ไปขอตัวพักผ่อนก่อนนะทุกคน
ร้อนแล้ว
แล้ว อันนี้แล้ว ขาว ขอมือหน่อย
ดูดีมีออร่ามันหน้ามันโหนกต้องให้สมฉายานางฟ้าหน้าฮานมีผู้ได้ขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายา
อ๋อ รถเยอะนะ หลับโลก กลับบ้านกัน จบแล้วทริปนั่งรถไฟเที่ยว1วันไปที่จุกเสม็ด สนุกมาก หลับแล้วตื่นมาลืม สนุกมากแนะนำเลยใครอยากมาเที่ยวมาตามได้ แนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าจะมีเวลาเที่ยวเยอะมาก 4-5 ชั่วโมงเลย แต่ถ้าวันธรรมดาจะมีเวลาเที่ยวแค่1ชั่วโมงนิดๆ ถ้าไม่นอนค้างคืนนะ แต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวมาเยอะอาจจะเปิดรอบเพิ่มก็ได้ ตอนนี้เรามา วันอาทิตย์ต้นเดือนมกราใครที่อยากมาเที่ยวหรืออยากรู้ตารางรถไฟก็ไปหาดูได้ในเว็บไซต์ของการรถไฟฝากติดตามช่องเราไว้ด้วย ช่องผีบ้ากับขาจรทุกแพลตฟอร์มเลยในเพจ Facebook TikTok YouTube ด้วย จะกลับมาตั้งใจทำ YouTube แล้วปีนี้จะไปเที่ยวให้เยอะๆขึ้นเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชม บ๊ายบาย